สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ หน้างานที่นาวุ้งนะครับบ้านเดี่ยว3ห้องนอน2ห้องน้ำ พื้นที่62ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอย168ตารางเมตร ตอนนี้ก็มาดูความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำ ในขั้นตอนของการทำฝ้านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะ ตามกันมาเลยครับ อันนี้เป็นฝั่ง ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกของตัวบ้าน ตอนนี้เราก็ทำฝ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกมุมนะครับฝ้าแบบระบายอากาศนะครับ นี่นะครับเป็นแบบลักษณะนี้นะครับเพื่อให้ระบายอากาศได้ดี ครับเป็น อันนี้มาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับ นี่ด้านหลังก็ทำเรียบร้อยนะครับโป๊นะครับ โป๊แล้วก็ขัดเรียบร้อย ไปดูด้านข้างกันบ้างเนาะ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตัวบ้าน นี่ครับ ทุกมุมนะครับทุกมุมก็จะมีฝ้าระบายอากาศไว้นะครับ เพื่อความโปร่งโล่งสบายด้วยนะครับ ไม่ร้อนเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน วันนี้เป็นวันที่ 16 นะครับ 16 มิถุนายน เวลา 13:05 น.นะครับ กับบรรยากาศโดยรอบของ บ้านที่นาวุ้งนะครับ นี่ฝั่งคลอง รถเข้าออกเยอะ นี่นะครับ เดี๋ยวด้านหน้านะครับด้านหน้าของตัวบ้านที่ช่างได้นั่งอยู่นะครับ ที่เราได้เห็นเราจะมีเสานะครับ เสาที่เป็นโครงสร้างอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอตัวบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการ เทเสาเป็นลำดับต่อไปแล้วก็จะทำเป็นหลังคานะครับเป็นหลังคาโรงจอดรถ ซึ่งตรงนี้เราจะต่อเติมให้กับคุณลูกค้านะครับ ต่อเติมเข้ามาโรงจอดรถเนี่ยมีขนาดความกว้างอยู่ 5.5 เมตรคูณ 5.5 นะครับ แล้วเราจะทำกันศาสตร์ยาวมาถึงหน้าบ้านด้วย นะครับ เราจะทำกันศาสตร์ยาวมาถึงหน้าบ้านนะครับระดับของกันศาสตร์ความสูงก็จะอยู่ ใต้เชิงชายนะครับเชิงชาย ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเชิงชายนะครับนี่ ระดับความสูงของ หลังคากันศาสตร์นะครับอยู่ตรงนี้ บ้านหลังนี้เราก็คอนเซปต์ของบ้านหลังนี้ก็คือบ้านสวยทำเลดีเข้าออกสะดวก แต่งครบจบเข้าอยู่งบไม่บานปลายนะครับ บ้านหลังนี้แถมอะไรบ้างนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงนี้ก็จะมี 1นะครับค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่าภาษีค่าจดจำนองการเดินเรื่องธนาคารการขอสินเชื่อกับธนาคารให้คำปรึกษา สำหรับการขอสินเชื่อกับทางธนาคารฟรีนะครับ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับภายในตัวบ้านก็จะมี 1 ที่นอนนะครับ3ห้องนอนแล้วก็ยังมีโต๊ะ เครื่องแป้งให้ด้วยพร้อมกับตู้เสื้อผ้าและมีชุดโซฟาอีก1ชุด ฟรีถังน้ำขนาด 1,000 ลิตรมีปั๊มน้ำและแต่งสวนรอบบ้านให้ฟรีนะครับ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับการขอไฟฟ้าและน้ำประปาการเปลี่ยนชื่อหม้อ ชื่อมิเตอร์เราก็ยังทำให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ สำหรับบ้านเดี่ยวสไตล์ Contemporary 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเข้าออกสะดวกสบายนะครับตั้งอยู่ตำบลนาวุ้งอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะทำฝ้าภายในตัวบ้านเป็นลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ